รถเข้ามาใหม่นะครับนี่ หลังคาอะคริลิกลายดาวลายท้องฟ้า ลายอวกาศนะครับผมแล้วก็จอทีวีสไลด์มีหน้าจอ Android นะครับผม นี่ แต่งเต็มนะผมเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับนี่ดูได้เลยมีปรับไฟฟ้านะครับผม ขึ้นหน้าขึ้นหลังไฟฟ้าหมดเลยนะผมแล้วก็มีที่เสียบ USB ให้2ช่องนะครับ นี่ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะผมเป็นโมเดล 19.20 ก็ตีไปเป็น 20 นะผมเวลาจัดไฟแนนซ์ นี่ แล้วก็มีคอนโซล ผ่ามานะครับผมแล้วก็มีสวิตช์ไฟปีให้พร้อมเลยแล้วก็ หน้าจอ Android ขนาด 9 นิ้วด้านบนจะเป็นสวิตช์ไฟ Air Microbus ทีวีจอสไลด์นะผมก็ ปรับจากด้านหน้าได้เลยอยู่ฝั่งคนขับได้เลยนะผมนี่ใครหา VIP ราคาถูกๆแนะนำคันนี้นะผมได้ปี 20 ราคา 1,499,000 บาทนะผมแล้วก็จะมีใส่สเกิร์ตให้รอบคันเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางให้ใหม่นะผมก็อันนี้รถเพิ่งเข้าเรายังไม่ได้เตรียมความพร้อมอะไรนะผม ก็ระหว่างล้างเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ใส่สเกิร์ตให้ใหม่เลยนะผมนี่มีตู้ซับด้านล่าง ด้านบนก็เป็นแอร์ไมโครบัสนะผม ดูหุ้มหนังทั้งคันประตูท้ายมีหมดเลยนะผมแต่งวีเต็มนะครับ ถ้าเทียบกับแต่งป้ายแดงใหม่นะผมคันนี้จะประหยัดไปกว่าประมาณ 300,000 นะได้ไปคุ้มใช้งานคุ้มแน่นอนนะผมเพราะรถมันได้เบาะ V8 มาด้วยนะครับเนี่ยมาให้ดูล้อก่อนนะผม นี่ คือล้อเนี้ยมันก็เป็นล้อแม็กอยู่แล้วนะผมแต่ยางมันปี 22 เนื้อยางมันก็โล้นหมดแล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ให้นะผมเพราะว่าเนี่ยดูได้เลย เบ้าตรงกลางมันไม่มีนะครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่สวยๆเอาไปใช้งานยาวๆแล้วก็ไม่มีปัญหาต้องมาซ่อมแม็กเปลี่ยนลายนู่นนี่นั่นนะครับผมของใหม่แน่นอนนะครับ นี่ เกียร์ออโต้นะครับ เลขไมล์ 236,000 กิโลนะผม ไมล์เยอะนิดนึงแต่เรารับประกันเครื่องยนต์รับประกันไม่มีชนหนักแน่นอนนะผมลูกค้าท่านใดสนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ทั้งในเพจหรือ LINE แอดได้เลยนะผม